ฟ้ายังคงมีเมฆลอย ตะวันเคลื่อนคล้อยและอาจมีฝนเทลงมา ฉันยังเฝ้ารอทุกเวลา วันที่เราจะมา พบกันใหม่อีกที อีกสักคราวเธอรู้หรือเปล่า ไม่ว่าจะอย่างไร จะขอ รอเธออยู่ตรงนี้ จุดหมายปลายทางที่มี ให้ฉันลืมตาและพบเธออยู่ตรงนี้ฝันนั้นคงเป็นจริงเสียที ในความเดียวดาย ฟ้ากำลังจะกลายเป็นสีหม่นอีกครั้งแต่ ใจยังคงหวัง หวังให้เราเจอกันในเช้าวันใหม่อีกสักที อีกสักคราว เธอรู้หรือเปล่า ไม่ว่าจะอย่างไร จะขอ รอเธออยู่ตรงนี้ จุดหมายปลายทางที่มี ให้ฉันลืมตาและพบเธออยู่ตรงนี้ฝันนั้นคงเป็นจริงเสียที จะขอ รอเธออยู่ตรงนี้ จุดหมายปลายทางที่มี ให้ฉันลืมตาและพบเธออยู่ตรงนี้ฝันนั้นคงเป็นจริงสักที จะขอ รอเธอ อยู่ตรงนี้ เธอคือความหมายที่มี ให้ฉันลืมตาและพบเธออยู่ตรงนี้ฝันนั้นคงเป็นจริงสักที ฟ้ายังคงมีเมฆลอย ตะวันเคลื่อนคล้อยและอาจมีฝนเทลงมา
ครับวันนี้ก็ผลการแข่งขันจบลงที่สองประตูต่อสองนะครับก็เป็นเกมที่มันครับมีหลายอารมณ์ในเกม นะครับแล้วก็เราเกือบที่จะเป็นผู้ชนะนะครับโดนตีเสมอนาทีตอนทดเวลาบาดเจ็บนะครับผมว่าวันนี้มันมีหลายๆอย่างในเกมเกมนี้ที่สะท้อนมันออกมานะครับโดยรูปเกมโดยหลายๆอย่างเราก็ทำมันได้ดีขึ้นเรารู้ว่างานที่เรามาราชบุรีเนี่ยก็ด้วยฟอร์มหลังๆของเขา แล้วก็ เป็นฟอร์มที่ดีมากๆเลยนะครับชนะหลายๆนัดติดกันนะครับแล้วก็เรามาในสภาพที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเรามีนักเตะที่โดนโทษแบนแล้วก็ที่เจ็บนะครับก็ถือว่าวันนี้มันก็ มันมันมันตอบออกมาได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเราได้ทีมสปิริตที่เราได้เห็นว่าทุกคนสู้สู้ไม่ว่าเราจะชนะไม่ว่าเราจะแพ้นะครับหรือว่าเราจะเสมอ เราก็จะอยู่ด้วยกันมันไม่ได้เป็นความผิดคนใดคนหนึ่งที่พลาดนู่นนี่นั่นนะครับผมว่าเนี่ยอันเนี้ยมันคือหัวใจครับอันเนี้ยสิ่งที่วันนี้แสดงออกมาที่สำคัญที่สุดมันคือหัวใจ ที่เป็นเชียงรายยูไนเต็ดนะครับขอให้ ตามไปเชียร์กันแมตช์หน้านะครับแมตช์สุดท้ายแล้วครับเราเดี๋ยวกลับมาเจอกันปีหน้าแล้วครับ เจอเปิดบ้านเจอเทโรนะครับวันอาทิตย์นะครับวันนี้ขอขอบคุณแฟนบอลครับ ที่มาให้กำลังใจเราเสมอเหมือนเดิม ขอบคุณครับ